วันนี้สองแต้มไซส์สวยๆครับหมายนาน้ำท่วม สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาตกปลาหมายนาน้ำท่วมกันนะครับ นี่ เป็นลักษณะแบบนี้เลย วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคดีๆสำหรับมือใหม่นะครับ ว่าวิธีการตกปลาหมายนาน้ำท่วมเนี่ย จะมีเทคนิคแบบไหนบ้าง เพราะว่าผมเนี่ย หลุดบ่อยมากครับ หมายนาน้ำท่วม ผมไม่เคยตกอีกอย่างหนึ่งคือน้ำมันน้อยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหมวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับ ปลาเล็กมากเลย ไปแล้วครับ อุ้ยอุ้ย
จะร้องโอ้โหเลยหลุดเหรอ
เออ
เออเซ่หลุด หลุด
ไปแล้วครับ ปลามันหมกครับ ผมว่าผมลองเปลี่ยนใช้เป็นอะไรดีวะ ปลากัดไม่รู้ตัวครับ เมื่อกี้ปลากัดผมไม่รู้ตัว อุ้ย เงี้ยอีกแล้ว อ๋อตรงนี้มันเป็นหลอดน้ำนะครับนี่ แล้วก็เป็นถนนข้างทางแล้วก็เป็นท้องนา ของชาวบ้าน ตรงนี้ก็จะมีช่องน้ำไหลลงมาครับนี่ ผมว่าประมาณ ช่องน้ำไหลเนี่ยน่าจะมีปลาช่อนที่ว่าจะ มาหากินลูกปลานะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับไป แถวๆนี้เลยแล้วกัน อันดับแรกนะครับเราพยายาม ตีไปผมใช้เหยื่อยางนะครับวันนี้ แล้วก็กอช้าๆนะครับอย่ากอเร็วมันไม่เหมือนกับปลาที่ว่า น้ำลึกครับ โอ้โห ยังไงครับได้ผลครับ ยังไงครับได้ผลไหม โอ้โหไซส์สวยด้วยครับ โอ้ ไซส์สวยครับ โอ้ เห็นไหมครับได้ผลครับ นี่ คือจะบอกว่าเวลา หมายนาน้ำท่วมเนี่ยน้ำมันน้อยใช่ไหมฮะ คราวนี้เวลาเวลาปลากินเหยื่อเนี่ยกินแล้วปุ๊บมันจะดิ่งลงไปในโคลนเลย นะฮะติดนิดเดียวเอง กัดแล้วรีบวัดเลยครับ แล้วก็หมุนช้าๆเป็นไงครับ ได้ผลครับผม เฉียบ <laughs> เดี๋ยวมาตามหาแต้มต่อไปครับไม่รู้จะมีอีกไหมนะ เอาอีกแล้วเอาตัวเลยเอาตัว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 ครับเอาตัวครับ เอาตัวเอาตัวครับ โอ้โห สองตัวครับวันนี้ สองแต้มครับ โอ้โห โอ้ย สองแต้มครับไซส์สวยๆเลย มันอยู่ตรงร่องน้ำพอดีเลย โอ้โห สองแต้มครับ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้โห สองแต้มไซส์สวยๆครับ ตัวนี้กินลึกเลยครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกรีบกัดแล้วรีบวัดเลยครับหมุนช้าๆครับผม เป็นไงครับ วันนี้เช้านี้สองแต้มครับเฉียบ แก้มือครับครั้งก่อนเนี่ย สี่ห้าครั้งผมวัดหลุดหมดเลย ไปแล้วครับวันนี้ฝาก สองแต้ม วันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับกับช่องเฉียบ Fishing หมายนาน้ำท่วมครับผม <laughs> ไป